สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพไปสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทนะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ Mazda2 เครื่องยนต์ 1,500 5 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้น รถสวยไมล์วิ่งแค่ 90,000 กิโลแท้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ รถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพไปสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทนะคะ Mazda2 เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2011 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ไมล์วิ่งแค่ 90,000 กิโลแท้ๆค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทนะคะ เลขไมล์ 90,000 แท้ค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ค่ะ ขับดีสุดๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลย ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ สภาพสวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยนะ ทำงานแบบนี้ใช้เอกสารอะไรบ้าง ทำงานแบบนั้นใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ปรึกษาได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ค่ะ เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mazda2 เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ